สบดีข้าพเจ้ามิสตาไซตไตปาตำแหน่งกองกลางสวัสดีข้าพเจ้าช่วขอมยังคำตำแหน่งกองกลางสวัสดีบินิดตกบกองคนอตะกงดีใจดีใจหลายมารวมทีมชาิทีมชาิลาวตำางแรกดีใจดีใจลายบิลีบิลี่อิงอมูโซอตเเซเลชัน Très bien, je me sens bien. L'équipe m'a bien intégré. Même si c'est un peu dur pour moi de parler et comprendre. mais ça va très très bien. Je suis content. Très bien. Bon, attends, attends. Milieu, détail. Détail là-haut. Tu vois, l'ouest est... Mais pas taille. Pour être passé. Ah, ouais, ouais, ouais. Capignon. Okay. โอเคน้องนนะลลก็ดีใจหลายดีใจหลายสองคนน้อบิลลี่แล้วก็มิสาดาที่มาหัวมทีมกับผู้ชึกข้าพเจ้าเนาะอยู่อยู่ในชุดชุดนี้เนาะก็ดีใจหลายทีได้เห็นเพิ่นเข่ามาห่วมเนาะเป็นครั้งแรกและครั้งต่อไปคิดว่าเพิ่นสิเข่ามาห่วมเนาะแล้วก็นอก้นองๆหลายคนเนาะก็เว้าถึงความรู้สึกของเพิ่นทั้งสองที่ได้ร่วมกันเนาะโอร่วมกันระหว่างทางหรือว่าระหว่างการกินเขา่าเพิ่นก็ภูมินใจหลายเนาะที่ที่ได้มาห่วมกับทีมชาลาวเป็นครั้งแรกเนาะแล้วก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนคือออยาาาาากพทีมลวเข้ฮบ ต่อไปเนาะแล้วก็เพิ่นกับภูมิใจหลายเนาะกินเขาเนี้ยน้ำกันมีความสุขเนาะก็คือคล้ายๆพี่น้องกันเนาะมามาห่วมกันเนาะบอกว่าพวกนี้ความชุขบ่แต่ว่าบอกว่ามีความสุขเนาะอันนี้ก็คือความภาคภูมิใจของคนลาวทั้งประเทศเนาะมิสดากับบิลลี่เนาะที่อ่าที่ได้มาห่วมที่สลาวแล้วก็เชื่อว่าทุกคนเนาะสี่ซอยเชี่ยผัวเขาเนาะถ้าทีมสาลาวแล้วก็ประชาชนทั้งหมดอ่าทั้งประเทศเนาะเจ็ดล้านกว่าคนสี่ซอยทรงเสียงเชี่ยผัวเขาเนาะให้บิลลี่ครับมิสดาฝากถึง แฟนเสียนะขอแฟนแฟนบานนันลาวมาเซียเตะกับเบียดเนาะเตะกับเบียดวันที่หกวันที่หเดนืนเดืนสิบสองแปดโมงครึง่งแปด่งลาวุลาเมงครึ่นเจ็ดโมงรง่ลาอ่ามิลี่ฝายัางบอกับพี่น้องอยู่ฝรั่งเศสตวู่ลา